สวัสดีครับนะพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์นะ รายการของเราในรอบนี้ ก็สนับสนุนกันแล้วโดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด นะ พิเศษ ก็มาดูแลรายการกันแล้วเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปอย่าลืม เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม อืม เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไป อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไปครับ มาครับกดแชร์ออกไปครับ นะกดแชร์ออกไป กดแชร์ออกไปอย่าลืมนะครับกดแชร์ออกไปครับนะ นะกดแชร์ออกไปครับ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะ อ่ะมาครับนะกดแชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะเข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสดนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะถามอะไรก็ต้องถามตอนที่มีคำว่าสดอยู่เท่านั้นนะ นะกดแชร์ออกไปครับ นะ นะกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะเข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับ เฮ้อนะมาครับ เอาใครที่บอกว่าค้าขายไม่ดีนะการเงินไม่ดีนะสวดคาถาเงินล้านเสริมดวงเสริมราศีกันนะครับนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอะอุ นะโมพุทธายะวิเรทโยริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรเทโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะเข้ามากันได้ครับนะไปสวดกันประจำนะครับสวดกันให้เยอะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะเวลาผมมาทำไลฟ์สดเนี่ย ถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าผมไม่ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าจะถามก็ถามได้เฉพาะตอนนี้นะครับ นะเข้ามากันได้ครับ ให้ดูที่คำว่าสดนะ ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าผมไม่ได้อยู่แล้วนะ อ่ะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นครับและตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ เอามาแล้วชื่อหยกเมื่อไหร่จะได้ เครื่อง จะได้เมื่อไหร่จะเรื่องเครียดๆจะหมดเดี๋ยวดูให้นะ มันไม่หมดง่ายๆนะครับเรื่องเครียดๆภายในสามวันนี้วันนี้ก็ยังคงอยู่ครับนะ มันยังอยู่ครับผมนะคุณหยกนะมันก็ยังเครียดอยู่ไพ่มันขึ้นนะนะเออให้มันขึ้นเด็กถือดาบยังไงก็ยังเรื่องก็ยังเครียดอยู่นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ มันก็ยังคงอยู่นะไพ่มันบอกว่ายังไงก็ยังเครียดอยู่มันยังแก้ไม่ได้นะสามวันนี้นะ ทำใจให้มันนิ่งๆเอาไว้นะเสริมดวงเสริมราศีกันได้ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามนะคุณหยกนะ ก็คุณหยกก็มาตามกติกาถูกต้องมาเรื่องเครียดมันก็ยังดำรงอยู่มันก็ยังแก้ไม่ได้อยู่วันยังค่ำอะนะอืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น แชร์แล้ว โอ นะการงานจะสำเร็จไหมไพ่บอกว่าเป็นสามไม้เท้า มีเมตตามหานิยมไพ่ดีนะสามไม้เท้าเนี่ย พัฒนาไปในทางที่ดีนะโดยท่านอาจารย์โอนะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามสงสัยผมหายไปจาก หน้าจอนานเกินไปนะ ทำให้ ทำให้ คนไม่มานะเออ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ นะแปลว่ารายการบุกเดี่ยวผมหายนานเกินไปมันก็เลยไม่ค่อยมีคนนะเนี่ยอ่ะ กดแชร์แล้วครับตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม อ่ะเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วนะเดี๋ยวสักพักผมก็ไปแล้วนะหมดจะหมดเวลาแล้วนะเนี่ย
ไปเพจ
เดี๋ยวจะไปเพจยิปซีโอเซเรกอน โดยมีผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม นะ เหลืออีกประมาณสองนาทีนะสองนาทีเศษๆกดแชร์ออกไป นะ คนละเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติ พรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอุณโมพุทธายเวรทิโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายเวรทิโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายเวรทิโยเวรโคนายัมเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร อ่ะ นะก็ น่าจะหมดเวลาลงแล้ว นะ อ่ะชื่ออ่ะนะน่าจะหมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะก็ขอให้โชคดี มีเงินใช้ไปสวดพระคาถาเงินล้านกันด้วยแล้วกันนะมาลงหน้าหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีกันได้ นะตามเบอร์ที่อยู่ที่ให้ไว้ทั้งเบอร์นะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ